เหรียญ2บาทในรัชกาลที่9นะครับบอกเลยว่าเหรียญ2บาทในรัชกาลที่9เนี่ยนะครับก็ หลายคนนะครับอาจจะไม่รู้นะครับว่าราคานะครับนะ เล่นกันนะเล่นกันก็มีราคาแพงนะยันหลักล้านเนี่ยอะไรวะ <laughs> ยันหลักล้านนี่อะไรวะนะก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดพูดถึงนะยันหลักล้านเนี่ยนะบอกเลยว่านะใครแม่งมันจะเอามาขายได้วะ <laughs> นะ แล้วก็นะสำหรับวันนี้นะครับผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ2บาทในรัชกาลที่9นะครับซึ่งเป็นนะ2บาทสีขาวนะครับ2บาทสีขาว นะเพราะผมให้ข้อมูลไปแล้วนะครับนะ ต้องบอกเลยนะว่าราคาเนี่ยก็จะเล่นกันนะ หลักต้องบอกว่า2บาทสีขาวเนี่ยนะครับ มันมีรูปแบบที่มีราคาอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่ามันมียังไงบ้างเนาะนะจะได้เข้าเรื่องเข้าราวนะครับอ่ะโอเคนะครับมาเริ่มจากเหรียญ2บาทในสมัยรัชกาลที่9นะ2บาทในสมัยรัชกาลที่9นะครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นสีขาวเนี่ยนะทำออกมาปีแรกคือปีพ.ศ. 2548 2548นะครับนะขนาดจะอยู่ที่นะ 21.75 หนัก 4.4 กรัม จำนวนผลิตอยู่ที่ราวๆประมาณ60 ล้านเหรียญครับผม นะแล้วก็ปีพ.ศ. 2549 เนี่ยนะจำนวนการผลิตอยู่ที่107 ล้าน8แสนนะ 72,500 แล้วก็นะพ.ศ. 2550 ก็นะจำนวนการผลิตนะ 232,150,100 เหรียญ นี่คือข้อมูลของเหรียญ2บาท นะ2บาท2บาทในสมัยรัชกาลที่9นะครับอ่ะมาดูข้อมูลต่อไปนะ ปีพ.ศ. 2518 ถึง 50 เนี่ยสีเงินเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่านะตัวปกติอะนะตัวปกติก็ต้องบอกเลยว่าแม่เหล็กดูดติดนะถ้าเป็นเหรียญ2บาท นะสีทองจำตรงนี้ก่อนนะเหรียญ2บาทสีทอง นะ2551 ถึง 2560 สีทอง แบบนี้แม่เหล็กจะดูดไม่ติดแม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะครับมาต่อเลย ต่อมานะครับนะสิ่งที่หลายคนต้องรู้นะครับนะหลายคนต้องรู้คือ เหรียญ2บาทปี 2549 เนี่ยเนื่องจากว่าปกติคือเป็นสีเงิน สีเงินร้านของเรานะครับยังไม่ได้นะรับซื้อนะช่วงนี้โอ้โหได้มาเยอะมาก แต่ถ้าปรากฏว่าคุณไปเจอสีทอง นะคุณไปเจอสีทองคุณไปเจอสีทองแล้วเป็นปีนะ48 49นะประมาณนี้48 49 50เนี่ยคืออันเนี้ย บอกเลยว่าร้านรับซื้อ เริ่มต้นแบบโคตรเน่าๆเนี่ยคือ 2,000 มันได้อยู่แล้วนะเอาแบบเน่าๆเลยนะ 2,000 มันได้อยู่แล้วนะฮะ ดูข้อมูลต่อมาเลย แล้ว หลายคนนะอาจจะสับสนนะ ถ้าปี51ปี51ปกติต้องบอกเลยปี51อ่ะ จะเป็นสีทองใช่ไหมล่ะปี51เป็นสีทองมันเป็นปกติอยู่แล้วนะปี51เป็นต้นไปอ่ะปกติอยู่แล้วคือไม่ได้รับซื้อ ไม่รับซื้อนะแต่ถ้าคุณเจอปี51เป็นต้นไป แล้วเป็นสีขาว อันเนี้ยคือรับซื้อ เริ่มต้น 2,000 นี่คือให้ราคาโคตรต่ำติดดินไว้ก่อนเลยนะฮะจะได้เผื่อราคามันมีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรจริงๆมันราคามันก็คงได้สูงกว่านั้นอยู่แล้วแหละนะแต่นะก็เริ่มต้นที่ 2,000 นะซึ่งถ้าเป็นสี ขาว วิธีวัดง่ายๆเลยนะ แม่เหล็กจะดูดติด เพราะหลายคนนะครับคิดว่าเฮ้ยถ้าเอา ยังไงล่ะถ้าเอา ไปชุบมาหลอกขายผมโอ้โหได้แน่นอนเลยคือมันทำไม่ได้ นะคุณต้องดูข้อนี้ด้วยนะเพราะว่าถ้าเป็นสีขาวเนี่ย แม่เหล็กอ่ะ มันจะดูดติด นะ ให้ดูแบบนี้ไปก่อนนะหลายคนคงจะงงอาจจะสงสัยกันนะอาจจะงงอาจจะสงสัยกันนะเพราะฉะนั้นนะครับผมถึงบอกเลยว่านะครับนะถ้านะใครนะถ้าใครมีแบบเนี้ยนะลองติดต่อเข้ามานะติดต่อเข้ามาก่อนนะก็นะ สำหรับนะหัวข้อเริ่มต้น <laughs> ผมก็นะราคาเนี่ยมันเหรียญ2บาทอ่ะมันเยอะมากเหรียญ2บาทมันมีหลายแบบมากนะเหรียญ2บาทมันมีหลายแบบมากนะคุณก็ต้องนะศึกษาข้อมูลเพราะว่าอย่างบางทีมีตัวหายากหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันหลายเยอะแยะมากเนี่ยวันเนี้ยนะผมเอาง่ายๆเลยคือเหรียญ2บาทที่เริ่มต้นนะง่ายๆเลยครับที่เหรียญราคา 2,000 บาทนะอ่ะโอเคนะครับผม